สติ ธรรมะที่มีอุปการะมาก โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก บัดนี้จักแสดงธรรมะเพื่อเป็นเครื่องอบรมจิตในการปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกท่านตั้งใจนอบน้อม ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ สำรวมกาย วาจา ใจ ให้เป็นศีล ตั้งใจฟังธรรมด้วยจิตที่สงบ เพื่อให้เกิดปัญญาในธรรม ศีล สมาธิ และปัญญา เป็นหลักสำคัญของการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกว่า สิกขา คือสิ่งที่ควรศึกษา การศึกษาในพุทธศาสนา ไม่ใช่เพียงแค่การอ่านหรือฟัง แต่หมายถึงการเรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงในชีวิต เมื่อยังไม่รู้ ก็เรียนให้รู้ เมื่อรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติ นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ศึกษา พระพุทธศาสนาจึงกล่าวถึงไตรสิกขาคือ ศีลสิกขา ฝึกกาย วาจาให้เรียบร้อย จิตสิกขา ฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ปัญญาสิกขา ฝึกใจให้รู้เห็นตามความเป็นจริง การศึกษาจะสมบูรณ์ได้ ไม่ใช่แค่มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา แต่ต้องนำไปสู่ผล คือการปล่อยวาง ไม่ยึด ไม่ติด ใจสะอาดบริสุทธิ์ ถ้ายังวางไม่ได้หมด ก็ยังต้องศึกษาต่อไป จนกว่าจะสิ้นกิเลส จึงเรียกว่าจบการศึกษาในทางธรรม ผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่เรียกว่า เสขะ คือผู้ที่ยังฝึกตน ยังละกิเลสไม่หมด ผู้ที่ละกิเลสสิ้นแล้ว เรียกว่าอเสขะ คือผู้ที่ไม่ต้องศึกษาอีกต่อไป ดังนั้น ไม่ว่าพระหรือฆราวาส ตราบใดที่กิเลสยังมี ก็ต้องศึกษาศีล สมาธิ ปัญญา ไปเรื่อยๆในชีวิตประจำวัน ในการปฏิบัติธรรม ต้องอาศัยอุปการธรรม คือธรรมะที่ช่วยเกื้อหนุน ได้แก่ สติและขันติ สติคือความระลึกได้ ขันติคือความอดทน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง เป็นธรรมะที่เผากิเลสได้ สติและขันติจึงเป็นทั้งเครื่องช่วย และเป็นตัวธรรมปฏิบัติโดยตรง ที่ทุกคนต้องฝึกด้วยตนเอง สติไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่ต้องฝึก ฝึกด้วยการระลึก ฝึกด้วยการกำหนดรู้ว่าเราคิดอะไร พูดอะไร ทำอะไร เช้าเรียนรู้ เย็นกลับมาทบทวน ตรวจใจของตัวเอง ถ้านึกไม่ออกก็จดไว้ แล้วอ่านทบทวนจนจำได้ด้วยใจ การฝึกแบบนี้ทำให้ความจำดีขึ้น สติเข้มแข็งขึ้น และรู้ตัวมากขึ้น เมื่อมีสติก็จะมีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวเกิดขึ้นพร้อมกัน เราจะรู้ว่ากำลังเดิน กำลังยืน กำลังนั่ง กำลังนอน รู้ทั้งกายและรู้ทั้งใจ รู้ว่าใจกำลังคิดดีหรือคิดชั่ว กำลังโลภ โกรธ หลง หรือกำลังมีเมตตา มีปัญญา นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ธรรมะไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่อยู่ในใจของเรา เมื่อมีสติเราจะเห็นกุศลธรรม และอกุศลธรรมเกิดขึ้นในใจ รู้ชัดว่าอะไรควรละ อะไรควรทำ นี่คือสติปัฏฐานสี่ และเป็นทางให้เกิดโพชฌงค์ คือองค์แห่งการตรัสรู้ สติทำให้เกิดปัญญา ปัญญาทำให้เกิดความเพียร ความเพียรทำให้ใจสะอาด ใจสะอาดก็เกิดความสงบ สุดท้ายใจจะค่อยๆวาง ไม่หลง ไม่ทุกข์ ไม่แบก ทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่สติ เพราะฉะนั้น สติจึงเป็นธรรมะที่มีอุปการะมาก เป็นกำลัง เป็นใหญ่ และเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปกับช่องชีวิตดีดี Good of Life นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ